เรามีเรื่องอยากถามอ่ะ
อะไรอีกอะ
เอ่อ เธอรู้จักผีบนดาดฟ้าใช่ไหม
นี่ไงถามอีกแล้ว
นี่นายพูดเรื่องอะไรอะ
นี่อยู่โรงเรียนดึกด้วยด้วยนะเนี่ย เอาขยันขยอผีมันทำร้ายคนอื่น ขยันขยอขยันขยอ
เราได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนั้นฆ่าตัวตายเพราะโดนเธอแกล้งอ่ะ
นี่น้องขยันขยอตื้อทันที่ของโลก
เธอรู้สึกผิดกับผีตัวนั้นเลยไปขอขมาใช่ไหม
โอ้ยบอกเขาอีก
นายก็เหมือนคนอื่นอะ
นี่ไง
ไม่รู้อะไรก็คิดไปเอง
ลิลลี่ไม่ทำ ลิลลี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เฮงซวย
ไอ้คนนี้เขาหาแบบแมนๆดูไหมใช่ไหมฮะ เนี่ยไม่ใช่ฝีมือน่าจะเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องอะไรป่ะ
เธอคือลิลลี่ใช่ไหมอ่ะ
ร้องไห้เลย
ถ้าเราพูดอะไรไปไม่ดีเราขอโทษนะ
เออตัวไอ้นิสัยไม่ดีอะไปปักปั๊มลิลลี่เขา อะไรเนี่ย
นายเห็นพลอยใช่ไหม
อ๋อเป็นเพื่อนกันแน่เลย
พลอยเหรอ
โอ้ลิลลี่น่าสงสาร ใครทำพลอยโดดตึก อ่าโอเค เรามา เดี๋ยวพี่ฟังน้องเอง เนี่ยโอ้โหเอากัมมี่มาไหว้ทุกวันเลย โอ้ยเอาช็อกโกแลตมาไหว้พลอยทุกวันเลย